วันนี้เป็น edition พิเศษของชูรักชูรสนะครับเนื่องในวันพ่ออ่าวันนี้มีอะไรพิเศษมาฝากท่านผู้ชมครับคุณหมอ
วันนี้พิเศษมากค่ะ เป็นความรักของพ่อนะคะ
ครับ
พ่อคนนี้เป็นทั้งคุณพ่อ และก็เป็นพ่อคุณที่น่ารักมากของครอบครัวนะคะ
โอ้ น่ารักถึงขนาดไหนครับ
ถึงขนาดที่วันนี้เราจะตามไปถึงที่บ้านนะคะ ไปเปิดบ้านให้เราเห็นความรักและความอบอุ่นกันถึงที่บ้าน
โอ้โห
เรียกว่ารู้กันหมดทุกซอกทุกมุมของความรักของพ่อคนนี้ค่ะ
อ่า ครับคุณพ่อคนนี้เขาบอกเชี่ยวชาญในการสื่อสารด้วยนะนะครับเป็นนักการเมืองหนุ่มไฟแรงอนาคตไกลนะครับคนนี้แหละครับที่บอกว่าเป็นมิสเตอร์สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับอดีตท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารเราจะไปพบกับชีวิตครอบครัวของคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะครับสักครู่เดียวครับหลังโฆษณา
ค่ะ
ร้องร้องไป ถ้าหากยังไม่ได้เวลาที่เขาจะต้องทานนม
อา
ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเข้ามา
ค่ะ
take care เขาเนี่ยเขาก็ร้องไปเราก็จะไม่อุ้ม
ค่ะ
พอผ่านไปสักวันสองวันเขาเริ่มสรุปบทเรียน
อ๋อ
หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ร้องอีก
แสดงว่าลูกคนที่ สอง คนที่ สาม เนี่ยไม่ค่อยเอาแต่ใจแล้ว เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้แกว
รู้แก้วครับผม
นะคะ
ช่วงมุมมองแห่งรัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งตกใจว่ารายการชูรักชูรสหายไปไหนนะคะแต่ว่าแม่จะมาช่วยสร้างสีสันในช่วงมุมมองแห่งรักค่ะเราจะไปคุยกับบุคคลหลากหลายอาชีพหลากหลายวงการนะคะที่เขามีมุมมองแห่งรักและเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวที่น่าสนใจทีเดียวในวันพ่อแบบนี้ค่ะเราจะมาคุยกับคุณพ่อที่น่ารักของลูกๆสามคนด้วยกันค่ะคุณพ่อท่านนี้เป็นคุณหมอด้วยหลายๆคนให้ความรักและให้ความนับถือและที่สำคัญคุณหมอท่านนี้ผลักดันนโยบายที่ให้ประโยชน์แก่ประชาชนนั่นก็คือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคไม่ใช่ใครอื่นค่ะนั่นก็คือคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีวันนี้คุณหมอเปิดบ้านให้เรามาพูดคุยอย่างเป็นกันเองทีเดียวค่ะบ้านคุณหมอน่ารักมากๆเราไปคุยคุณหมอกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไม่ใช่ใครอื่นค่ะนั่นก็คือนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชรศรีครับ
บ้านคุณหมอร่มรื่นมากเลยน่าอยู่มากๆเลยนี่ต้นอะไรคะ
ต้นไทรบาหลีฮะ
ไซบาลีสวยนะคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วก็ได้ความคิดตอนที่ไปที่เสถียรธรรมสถานครับ
พอ ค่ะ
ที่นั่นท่านแม่ชีสันสนีท่านปลูกไว้แล้วงามมากแล้วก็ร่มรื่นตอนนั้นก็คิดเลยว่าถ้าหากจะต้องต่อเติมปีกไหนของบ้านออกมาเนี่ยก็อยากจะเอาไทรบาหลีมาปลูก
ค่ะ อ๋อ ดีนะคะมีเป็นแบบว่าห้อยๆออกมาเป็นสีชมพูด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อสวยงามมากในในบ้านนี่อยู่กันยังไงคะกี่คนคะคุณหมอคะ
อ่ ตอนนี้อยู่กันสี่คนฮะคือผมภรรยาและลูกชายอีกสองคนส่วนลูกสาวคนโตตอนนี้ไปอยู่ต่างประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ ไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อครับ
ค่ะ คือลูกสาวคนโต เพราะฉะนั้นคุณหมอมีลูกสามคน
ใช่ครับ
คนโตอยู่ต่างประเทศแล้วหนึ่งคนเรียนที่
เรียนที่เพนซิลเวเนียครับ
ค่ะสหรัฐอเมริกานะคะส่วนอีกสองท่านเป็นลูก
ใช่ครับ ก็เป็นลูกชาย
ลูกชายนะคะเรียนอยู่ที่ไหนคะคุณหมอคะ
ครับผม อยู่ที่โรงเรียนนานาชาติกรุงเทพ ไอ เอส บี ฮะ
ค่ะทั้งสองคนเลยนะคะถ้าย้อนกลับไปตอนที่คุณหมอตอนนั้นอาจจะเป็นคุณหมอใหม่ๆ
ครับ ครับ
หรือว่าเริ่มเนี่ย ตอนนั้นคุณหมอรับราชการอยู่ที่จังหวัดไหนคะ ตอนเริ่มที่จะมีลูกอะค่ะ
ครับตอนจบใหม่ไปเป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ตอนนั้นก็ใช้ทุนอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แต่งงานหลังจากนั้นอีกปีหนึ่งก็มีลูกคนแรกลูกสาวคนโตนี่นะครับตอนนั้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นั้นในช่วงขวบปีแรกของเขาที่เพิ่งถือกำเนิดมาเนี่ยก็จะเลี้ยงกันอยู่ในโรงพยาบาล
ค่ะ
บ้านพักที่ผมพักกับโรงพยาบาลที่ทำงานเนี่ยเดินห่างกันเพียงแค่ประมาณสักสิบกว่าก้าวก็ถึงแล้ว
โอ้โฮ แสดงว่าอยู่ในโรงพยาบาลรักษาคนไข้ว่างๆปุ๊บมาเล่นกับลูกแล้วอะไรอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับตรงนั้นก็ทำให้ไม่เป็นภาระหนักจนเกินไปเพราะอย่างทุกวันนี้ยิ่งอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยเราจะพบว่าคุณพ่อคุณแม่ซึ่งต้องทำงานบางครั้งก็ต้องไปฝากลูกเลี้ยงที่สถานรับเลี้ยงเด็กพวกเนอร์เซอรี่ต่างๆแล้วตกเย็นก็มารับลูกนะครับซึ่งตอนนั้นในแง่ของความใกล้ชิดก็อาจจะมีน้อย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะถือว่าโชคดีที่ในช่วงที่เริ่มเลี้ยงลูกคนแรกซึ่งยังไม่ประสีประสารู้แต่ทฤษฎีเปิด
ค่ะ
ตำราในแง่กุมารเวชศาสตร์ดูบ้างนะครับแต่ว่า
<chuckles> ค่ะ
เลี้ยงไม่เป็นเนี่ยช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นทำให้เราได้มีเวลาคลุกคลีในการเลี้ยงเขาได้ดีขึ้น
ค่ะ ลูกคนแรกนี่ค่อนข้างจะเลี้ยงเอง แล้วก็คลุกคลีใกล้ชิด พอคนที่สองคนที่สามนี่ใกล้ชิดเหมือนลูกคนแรกไหมคะ
เอ่อก็เป็นธรรมดาครับเราสรุปบทเรียนจากการเลี้ยงลูกคนแรกว่าเราเอ่อผิดพลาดตรงไหนแล้วเราก็ปรับมาและรวมทั้งความเห่อก็น้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
ตอนที่ลูกคนแรกถือกำเนิดมาคืนแรกที่เรากอดเขาไว้ในอ้อมอกเนี่ยคืนนั้นมีความรู้สึกโอ้นี่มหัศจรรย์จริงเลยเนี่ยคนนี้มาได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
เรารู้สึกแบบอยากจะรักเขาถนอมเขาเหมือนไข่ในหิน
ค่ะ
งั้นเขาจะทำอะไรสักนิดสักหน่อยเนี่ยเราก็คอยระแวดระวังไปหมดนะครับไม่ยอมกินข้าวก็ต้องคอยป้อนอพยอืมชักจูงว่ากินนะอะไรอย่างนี้นะครับ
อ ม ร้องไห้ก็ต้องรีบโอ๋อุ้มเลย
ร้องไห้ต้องรีบโออุ้มเข้ามาแล้วเขาก็รู้เขาเด็กเขาฉลาดเขารู้ด้วยสัญชาตญาณว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เขาร้องแล้วจะมีคนมาอุ้มเพราะฉะนั้นเขาก็จะร้องโยเยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอมาคนที่สองคนที่สามเนี่ยเรารู้ละว่าอ๋อจริงๆเขาฉลาดกว่าที่เราคิดไว้นะเพราะฉะนั้น
<chuckles>
ร้องร้องไปถ้าหากยังไม่ได้เวลาที่เขาจะต้องทานนมยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเข้ามา
อา ค่ะ
take care เขาเนี่ยเขาก็ร้องไปเราก็จะไม่อุ้ม
ค่ะ
พอผ่านไปสักวันสองวันเขาเริ่มสรุปบทเรียน
อ๋อ
หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ร้องอีก
แสดงว่าลูกคนที่สองคนที่สามเนี่ยไม่ค่อยเอาแต่ใจแล้ว เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้แกว
รู้แก้วครับผม
นะคะ บุคลิกของลูกสามคนของคุณหมอมีความแตกต่างมีความเหมือนกันอะไรตรงไหนบ้างไหมคะ
ครับคือในช่วงแรกลูกสาวคนโตก็จะ
ค่ะ
อาจจะอย่างที่เรียนฮะก็ ค่อนข้างจะเอาใจนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรก็เราต้องคอยตามใจอยู่เสมอเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆก็จะมีลักษณะที่เราค่อนข้างจะตามใจมากเขาก็เอาแต่ใจตัวเองมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เริ่มมีการปรับเปลี่ยนในแง่ของการดูแลรวมทั้ง
ค่ะ
รวมทั้งระบบการศึกษาซึ่งการที่เข้าไปอยู่โรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็ทำให้เขารู้จักในแง่ของการที่จะรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าลูกทั้งสามคนเนี่ยจะมีลักษณะของความเป็นตัวตัวเอง
ค่ะ
มีความรับผิดชอบและมีวิธีคิดที่เป็นระบบเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ ในช่วงวัยเด็กเนี่ยลูกๆของคุณหมอค่อนข้างจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังเป็นคุณหมอปกติธรรมดาทั่วไป แต่พอมาทำงานทางด้านการเมืองแล้วเนี่ย ความใกล้ชิดกับลูกๆ เวลาที่อยู่กับลูกๆเนี่ยน้อยลงไปมากไหมคะ แล้วก็เราเรามีการจัดสรรเวลาตรงนั้นกันยังไงคะคุณหมอ
ต้องถือว่าอาจจะโชคดีที่ผมเริ่มมาทำงานทางด้านการเมืองเนี่ยตอนที่ลูกทั้งสามคน
ค่ะ
เอ่อเริ่มที่จะเข้าสู่วัยเรียนแล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเริ่มลงสมัครครั้งแรกลูกสาวคนโตเองก็อายุ สิบสาม
ค่ะ
ลูกชายคนกลางเองก็อายุ สิบ ขวบส่วนลูกคนเล็กอายุ
ค่ะ
หกเจ็ด ขวบซึ่งถือว่าผ่านช่วงระยะที่เขาจะเริ่มสะสมความเป็นตัวตัวเองใน หก ขวบปีแรกของชีวิตมาแล้วเพราะฉะนั้นความมั่นคงฐานที่มั่นคงแข็งแรงเนี่ยมีอยู่พอสมควร
ค่ะ
การมาทำงานการเมืองก็เลยสบายใจขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามการที่ยังมีเวลาที่จะต้องอยู่ด้วยกันพอสมควรเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ผมเองก็ถือเป็นกติกาว่าวันอาทิตย์ถ้าหากไม่ติดอะไรที่จำเป็นจริงๆสำคัญมากจริงๆชนิดที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เนี่ยก็จะขออยู่กับครอบครัว
ค่ะ
อย่างช่วงเช้าก็อาจจะมีทำกิจกรรมในบ้านด้วยกัน
ค่ะ
ช่วงบ่ายก็จะพาลูกไปเรียนดนตรีช่วงเย็นก็จะทานข้าวด้วยกันบางทีก็อาจจะไปเล่นกีฬาบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัว
ครับ
นะคะ อย่างวันพ่ออย่างเงี้ยค่ะ วันหยุดเนี่ยนะคะ ได้มีลูกๆมีปีก่อนๆนี่เคยมีอะไรพิเศษให้กับคุณพ่อคนนี้ไหมคะ
ครับก็มีฮะบางทีอย่างลูกชายคนเล็กเขาก็ไปพิมพ์เป็นคล้ายๆดึงรูปจากพวกอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆมาแล้วทำเป็นการ์ดมาให้พ่อครับแล้วก็มีนัดไปกินข้าวกันแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆครับ
อืมค่ะ ค่ะ ลูกวัยรุ่นสมัยนี้เลี้ยงกันอย่างไร โดยเฉพาะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนอาจจะมีชื่อเสียงมีเงินทองมีต่างๆนานาเนี่ย ในฐานะคุณหมอเองยืนอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกัน เราจะเลี้ยงลูกลูกวัยรุ่นเนี่ย เลี้ยงกันยังไงดีคะคุณหมอคะ
ครับเรื่องครอบครัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ของทุกคนในสังคมนะครับเพราะอย่างทุกวันนี้ที่ผมทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่ที่เราต้องทำให้ดีที่สุดแต่สุดท้ายแล้วสักวันหนึ่งเราก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนี้ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะต้องยังอยู่ต่อไปแล้วจนกระทั่งวันที่เราจากโลกนี้ไปคือการเป็นพ่อการเป็นสามีหรือการเป็นลูกชาย
ค่ะ ค่ะ
ของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับครอบครัวนี้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ผมเองถือคติว่า ถ้าเราอยากจะให้ลูกดีเป็นคนดีหรือมีอุปนิสัยอย่างไรเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากเราบอกว่าเราอยากให้ลูกไม่สูบบุหรี่
ค่ะ
ไม่เที่ยวกลางคืนไม่เล่นการพนันตัวเราเองก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
ถ้าหากเราทำตัวเป็นแบบอย่างเช่นนี้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ซึมซับว่าอ๋อนี่คือมาตรฐานของครอบครัวเรา ผมเองต้องถือว่าได้รับมาจากคุณพ่อคุณพ่อผมก็ไม่เที่ยวกลางคืนไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน
ค่ะ
แล้วก็รับผิดชอบต่อครอบครัวอย่างดีเราเองรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากตรงนั้น
ค่ะ
พอมาเป็นตัวเราทุกวันนี้ผมก็เชื่อว่าลูกได้เรียนรู้จากเราเหมือนกัน ดังนั้นพอถึงช่วงระยะเวลาที่มี วิกฤตของชีวิตอย่างช่วงวัยรุ่นเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้น่ากังวลนะลูกจะไปเสี่ยงต่ออะไรก็ตาม
ค่ะ
ผมกับภรรยาเนี่ยมักจะคุยอยู่เสมอว่าเราให้กำเนิดเขาได้แต่ว่าในแง่ของเรื่องชีวิตเรื่องวิญญาณของเขาเนี่ยที่จะต้องมีต่อไปในอนาคตเป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเอง
ค่ะ
เราให้ได้คือลักษณะของการที่เป็นแบบอย่างงั้นถ้าเราเป็นแบบอย่างแล้วแล้วพอถ้าหากเขา ได้ตระหนักถึงแบบอย่างอย่างนี้แล้วไปเจอสิ่งที่เย้ายวนต่างๆเปิดโอกาสให้เขาคิด
อืม
แล้วเป็นเพื่อนเขาเสมอถ้าเขามีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาสามารถจะเข้ามาพูดคุยกับเราว่าเขาคิดอย่างนี้เขาอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าเขาถือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ อืม ค่ะ
มีโอกาสที่จะมาให้คำปรึกษาได้ดีที่สุด
ค่ะ
อย่างทั้งลูกสาวลูกชายถ้าเขาจะตัดสินใจไปทำอะไรเนี่ยเราจะบอกว่าไม่เป็นไรอย่างเช่นอยากจะไปทำกิจกรรมอยากจะไปค้างบ้านเพื่อนอย่างต่างๆเนี่ยเราบอกว่าไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ขอเพียงแต่ว่าบอกเราหน่อยว่า
อืม
ไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรแล้วก็ไม่มีประเภทที่ว่าต้องคอยโทรไป
ค่ะ เช็ค
แบบเช็คตลอดเวลาว่าอยู่หรือเปล่าอะไรเปล่าไปทำอะไรหรือเปล่า
อยู่บ้านเพื่อนจริงหรือเปล่า ค่ะ
เราเราต้องให้เกียรติเขาเมื่อเราให้เกียรติเขาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะรู้ว่า
ค่ะค่ะ
เราเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำแล้วเขาจะตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดโดยที่ไม่ทำให้เกิดความผิดหวังกับเรา
ค่ะ ค่ะในปัญหาวัยรุ่นเนี่ยนอกจากนอกเหนือจากมีเรื่องเพื่อนต่างๆนานายังมีเพื่อนต่างเพศคุณหมอมีทั้งลูกชายมีทั้งลูกสาวลูกๆเคยมาปรึกษาเรื่องเพื่อนต่างเพศไหมคะ
มีฮะมีทั้งลูกสาวกับลูกชายซึ่งอยู่ในวัยรุ่นซึ่งแน่นอนก็ต้องมีเพื่อนต่างเพศ
ค่ะ ค่ะ เคยพามาให้ดูไหมคะ
เพราะว่า ก็พามาฮะ
พามาให้ดูเหมือนกัน
พาพามาแล้วก็ชี้ด้วยว่าเออนี่นะคนนี้เป็นแฟนเขา
ค่ะ ค่ะ
เราก็รับทราบทั้งทั้งลูกสาวลูกชายนะครับแล้วก็บอกว่าก็ คือขอให้ตั้งใจให้เรียนให้ดีที่สุดแล้วก็ศึกษากันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม
คือเราต้องมองย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
คือตอนที่เป็นวัยรุ่นเราเคยคิดอย่างไร เราเคยอยากจะมีอิสระในแง่ของการที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
เราเคยมองว่าแหมคุณพ่อคุณแม่ทำไมถึงห้ามเราอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ
เช่นเดียวกันพอเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเองก็ต้องเอ่อได้เปิดโอกาสให้ลูกของเราเนี่ยได้มีอิสระที่จะคิดและก็อิสระในการตัดสินใจด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ภายใต้
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเรียกว่าสนใจแล้วการให้คำดูปรึกษาดูแลของเรานะครับ
ค่ะ
เมื่อลูกเอ่ยคำไหนอยากจะขอคำปรึกษาอยากจะคุยด้วยเนี่ยฟังนะครับ
ค่ะ
แล้วขั้นต่อมาคือต้องฟังนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ เรามีสองหูแต่เรามีหนึ่งปากเพราะฉะนั้นต้องฟังให้มากฟังให้มากกว่าพูดบางครั้งพอลูกยังไม่ทันเอ่ยปากเลยเราก็แบบห้ามห้ามห้ามแล้วก็
ค่ะ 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 ดบางบางทีแบบด่า
เถียงหรือว่าอะไรเงี้ย
ๆ ๆ ไปก่อนแล้วลูกก็เลยไม่พูดเลย
ครับผม ลูกก็จะถอยเลยแล้วก็ไม่ยอมมาขอคำปรึกษาด้วยเราฟังเขาพอฟังเขาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในจิตวิทยาในการที่จะพูดต่อไปนะครับเช่นว่า
ค่ะ
เราต้องเริ่มต้นแบบว่าที่เขาพูดมาเนี่ยเราเข้าใจ เราคิดว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยดีแต่เราอยากจะขอเสริมว่าตรงนั้นทำเพิ่มเติมตรงนี้ดีไหมให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับตอนนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าเรารับในสิ่งที่เขาคิด
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะรับในสิ่งที่เราได้เสนอไปเขาด้วยครับ
อืม ค่ะ ต้องฟัง คือ หนึ่ง ฟัง สอง ฟัง แล้วค่อยพูดนะคะ
ใช่ครับ
ฟังมากกว่าพูดนั่นเอง แต่ตอนนี้ค่ะมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นก่อนวัยอันควรต่าง ๆ นานา โพลแต่ละอย่าง โอ้โฮ รายงานมา ล เด็กเริ่มมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่น้อยมาก อายุน้อย ๆ มาก คุณหมอมีความเป็นห่วง หรือว่ามีการ เอ่อ บอกลูก หรือว่าสอนลูกเสริมสร้างแนวความคิดตรงนี้กับลูกในยังไงบ้างคะ?
ครับผมคิดว่า ส่วนที่สำคัญเนี่ยมีสองส่วนคือทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างในที่บ้านเนี่ยในแง่ของเรื่องเพศศึกษาเองเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากเขามาขอคำปรึกษาเราก็จะให้คำปรึกษาด้วยในเดียวกันที่โรงเรียนเองเนี่ย
ค่ะ
หลักสูตรเพศศึกษาในโรงเรียนนานาชาติ เท่าที่ลูกเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเพศศึกษาที่ทำให้เข้าใจถึงกระบวนการต่างๆเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเป็นเรื่องลี้ลับ
อืม ค่ะ
เรื่องที่แบบจะพูดคุยใครไม่ได้กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นเมื่อ
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาความรู้ซึ่งอาจจะผิดอยู่นอกโรงเรียนนอกนอกบ้าน
อืม ค่ะ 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 คำถามสุดท้ายในวันนี้สำหรับวันพ่อเนี่ยนะคะ คนที่เป็นพ่อในยุคนี้ค่ะ ยุค สองพันสอง จะก้าวไป สองพันสาม เนี่ย คุณพ่อต้องเป็นแบบไหนคะคุณหมอคะ ในสายตาคุณหมอเอง
คุณพ่อ ต้องมาจากดาวอังคาร
<laughs> แต่ว่าอยู่บนโลกมนุษย์กับลูกได้ใช่ไหมคะ
ครับคือ เอ่อ ต้องเอ่อต้องเรียนว่าผู้ชายทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ต้องทำตัวให้เป็นที่พึ่งของทุกๆฝ่ายได้ และในขณะเดียวกันเองก็ไม่
ค่ะ
ต้องถึงขนาดขวยเขินที่จะพึ่งพาคนอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
คือเราต้องยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นพ่อหรือเป็นแม่เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้สมบูรณ์พร้อมไปทั้งหมด
ค่ะ
เราไม่ใช่เป็นแต่ฮีโร่ได้อย่างเดียว เราก็คงจะต้องเป็นคนที่อาจจะต้องเอ่ออาศัยความรักความอบอุ่นของทุกๆคนในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มาเป็นเครื่องที่เจือจุนให้กำลังใจเราในการทำงานด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเป็นพ่อในยุคใหม่เนี่ยจะต้องเป็นพ่อที่เข้าใจ
อืม
เข้าใจภรรยาเข้าใจลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ช่วยกัน ร่วมมือร่วมใจกันในครอบครัวเนี่ยเพื่อทำให้บรรยากาศของความรักความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยได้ มีผลให้เราทำงานได้ดีขึ้นและงานที่เราทำยิ่งถ้าไปทำให้เกิดความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวอื่นด้วยก็จะยิ่งทำให้สังคมไทยนี้น่าอยู่ขึ้น
นี่แหละค่ะ วันนี้เป็นข้อคิดนะคะ อาจจะได้ เอ่อ มุมมองนะคะ มุมมองแห่งรักสำหรับครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ ที่อาจจะได้นำไปใช้บ้านนะคะ เป็นข้อคิดจากคุณพ่อคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะได้ทั้งกำลังใจนะคะ แรงใจและความเข้าใจจากคนในครอบครัว เพราะว่านั่นคือจะเผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวอื่น ๆ ในสังคมได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ